สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันในช่วง 10 โมงของวันที่ 9ครับพี่น้องครับ 10 โมง 13 นาทีเด้อนะครับ อันนี้มื้อนี้เรามาเบิ่งแบบเรดาร์เลยพี่น้องมาเบิ่งเมฆครับ นี่ครับลักษณะของ เมฆเป็นแบบนี้ครับในช่วงนี้นะครับ เมฆแล้วก็สิมีพายุหมุนอยู่นี่นิดนึงพี่น้องครับสังเกตบ่ครับมันสิดึงเอาอากาศเอาเมฆกลุ่มนี้ครับลอยไปทางพุ่นครับ ลอยไปหากลุ่มนี้นะครับที่อยู่ฟิลิปปินส์นะครับไทเปแล้วก็ไทยเฮาอยู่นี่เนาะ อันนี้เป็นเวียดนามกับกัมพูชาแล้วก็นี่ก็ลาวครับ นี่ลักษณะสิเป็นแบบนี้เนาะครับถ้าเบิ่งแบบเมฆเด้พี่น้อง อันนี้ก็เบิ่งแบบ เขาเรียกว่าเรดาร์ดาวเทียมเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เบิ่งแบบ เรดาร์และดาวเทียมพี่น้องครับเบิ่งแบบเรดาร์อากาศ เบิ่งแบบเรดาร์อากาศก็สิเป็นเรื่องของ กลุ่มฝนที่ตกอยู่ครับพี่น้องครับลักษณะนี้นะครับบ่ได้ตกในโซนนั้นนะครับตกโซนอื่นนะครับ โซนของใต้จีนลงมานี่ครับพี่น้องครับ ถ้าเบิ่งแบบดาวเทียมครับดาวเทียมก็จะเห็นกลุ่ม เมฆเป็นส่วนใหญ่เนาะถ้าแน่นๆจังซี่พี่น้องครับเห็นบ่สีเข้มๆนี่คือมีโอกาสฝนตกนะพี่น้องอันนี้เขาเรียกว่าเมฆหนาแน่นเนาะ ลมพี่น้อง เบิ่งทิศทางลมครับลมก็สิหมุนพัดจาก ตะวันตกนะครับขึ้นไป ภาคตกขึ้นไปเฉียงเหนือพี่น้องเนาะตกขึ้นเฉียงเหนือประมาณนี้นะครับ ตาม เขาเรียกว่าพายุลูกนี้ครับที่ดึงอากาศไปจังซี่นิดนึงนะพี่น้องเนาะแล้วก็มาเบิ่งแบบฝนฟ้าครับ ถ้าเบิ่งแบบฝนฟ้านะครับก็จะเห็นในช่วงของมื้อนี้ครับ นะครับ ตรงนี้อุณหภูมิกับ เมฆคลื่นคุณภาพอากาศอันนี้เอาไว้ก่อนเนาะเฮาเบิ่งฮอดฝนฟ้าก็พอพี่น้องครับเพราะว่า หลักๆเลยก็สิเบิ่งเรื่องของฝนตกนะครับเนื่องจากการเหมาะ เอาไว้เบิ่งในการเดินทางครับพี่น้องครับการทำภารกิจกลางแจ้งเนาะการออกในพื้นที่โล่งแจ้งจังซี่มีโอกาสที่จะเกิดฝนกับเฮาบ่เนาะครับพี่น้องครับ 10 โมงพี่น้อง 11 โมงครับ นี่ครับสังเกตบ่ผมเบิ่งเที่ยง ตอนเที่ยงที่เริ่มก่อโตครับอยู่ในโซนนี้ครับโซนทางเหนือครับมา หาเฉียงเหนือในส่วนบนเนาะพี่น้องเนาะเขาเรียกว่าทางขอนแก่นขึ้นมาทาง อุดร แยกอุดรมาทางนี้ก็จะมีเป็นเลยนะพี่น้องครับจังหวัดเลยนะครับ เลยแล้วก็เลยที่แยกออกไปที่เฉียงไปทางภาคเหนือนะครับพี่น้อง อาจจะมีฝนตกครับขอนแก่นในช่วงบ่าย 2มื้อนี้ยังบ่ปานใดครับ ถ้าเป็นช่วงบ่าย 3เป็นไงพี่น้อง บ่าย 3เข้ามาแล้วครับพี่น้องนี่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาทางขอนแก่นเฮาแล้วครับเลยขอนแก่นอุดรครับมีโอกาสตกเนาะแล้วก็ทางภาค ตะวันออกก็ที่มีนครสวรรค์หยังเนี่ย ครับโคราช สุรินทร์เนาะทางนี่พระนครศรีอยุธยาครับถ้าทางภาคใต้ผมบ่เห็นนะครับในช่วง บ่าย 3ครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นช่วง 4 โมงแลงไปหา5 โมงแลงพี่น้องครับนี่4 โมงแลงกะ ในช่วงขอนแก่นเฮานะครับอุดรแล้วก็ทางนครสวรรค์คือเก่าครับพี่น้องคุ้มไปทั่วพื้นที่เลยครับแต่ว่าตกส่ำใดอันนี้ พี่น้องสังเกตเอาเด้อว่าเจ้าของอยู่ในโซนใดครับภาคใต้กะ ในทางสุราษฎร์นครศรีธรรมราชบ่เห็นครับแต่ที่จะมีโอกาสเกิดก็อยู่ที่ ประจวบครับพี่น้องครับประจวบเนาะ บางสะพานนั่นสิพี่น้องครับ โอเคเนาะผมเบิ่งขออนุญาตเบิ่งแบบนี้เนาะพี่น้องครับเบิ่ง ไปนำกันครับทั่วมันทั่วถึงแล้วกันเนาะครับทีเดียวจังบ่ได้เบิ่งวน3รอบเนาะพี่น้องครับ6 โมงเปิดออกพี่น้อง6 โมงเปิดออกแต่ว่าไปคอนอยู่ที่พิษณุโลกนครสวรรค์อุตรดิตถ์นะครับขอนแก่น ขอนมาทางโพชัยนะครับคอนออกมาทางใต้มุกดาหารเทิงอุบลนี่มีโอกาสตกพี่น้องครับในช่วง6 โมงแลงครับ ถ้ามาทางภาคใต้ครับภาคใต้ก็เปิดออกแล้วครับพี่น้องเปิดออกแล้วเนาะภาคใต้เปิดออกครับส่วนภาค เหนือครับก็อยู่แถวๆอุตรดิตถ์เด้อพี่น้องที่จะขึ้นไปทาง เชียงใหม่แต่บ่ฮอดครับ <coughs> ทุ่มหนึ่งมาหา2 ทุ่มพี่น้อง ทุ่มหนึ่งมาหา2 ทุ่มนี่อยู่พิโลกครับแล้วก็อยู่ทางใต้อุบลทางปากเซนี่ อัตตปือเนาะพี่น้องเนาะแถวนี้เป็นภาษาไทยเพราะอ่านออกอยู่พี่น้องทางลาวเฮาน่าสิตกแห้งครับแถวอัตตปือได้อพี่น้อง2 ทุ่มเด้อพี่น้องทางพี่น้องไทยลาวเฮา โอเคทางใต้บ่มีพี่น้องเงียบครับทางใต้เงียบครับมื้อนี้ขอเบิ่งแบบนี้เด้อพี่น้องเบิ่งให้ทั่วถึงไปนำกันครับ3 ทุ่มฮอด4 ทุ่มพี่น้อง3 ทุ่มฮอด4 ทุ่มนี่ทางเชียงรายนะครับตอนบนครับท่าขี้เหล็กนี่มีโอกาสตกครับ ส่วนขอนแก่นของผมเปิดออกแล้วครับโล่งโจ้งเลยครับโล่งแจ้งใช้คำว่าโล่งแจ้งนะพี่น้องครับแล้วก็แถวๆท่าแขกพี่น้องไทยลาวครับมุกดาหารตอนล่างครับบนตอนบนเนาะปากเซ กับอัตตปือก็ยังมีฝนอยู่ในช่วง4 ทุ่มนะพี่น้องภาคใต้บ่มีหยังพี่น้องครับผมบ่เห็นนะครับ ผมจะเบิ่งเฉพาะที่ผมเห็นนะครับว่ามีโอกาสเกิดฝนไปหาเที่ยงคืนมื้อนี้ครับ5 ทุ่มไปหาเที่ยงคืนพู้นแถวๆเชียงรายตอนบนท่าขี้เหล็กพี่น้องครับ อีสานเฮาโล่งครับภาคกลางโล่งครับพี่น้องครับแถวอุบลปากเซคือเก่าครับยังตกบ่เซานะครับภาคใต้เงียบครับพี่น้องเนาะเบิ่งแบบนี้แล้วกันเนาะพี่น้องครับ จาก ตี 1มาหาตี 2ครับพี่น้องตี 1มาหาตี 2นี่อยู่แถว แถวใดนี่ปัว อ่านบ่ออกพี่น้องอันตรงเนี้ยตกแห้งครับพี่น้องครับแถวๆยังเป็นไทยนี่ใต้เชียงรายลงมานี่เหนือ ช่วงเหนืออุตรดิตถ์ขึ้นไปนี่พี่น้องอีหยังนี่อันวางไหนครับพี่น้องครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปดู บัวติ เทศบาลเมืองน่านอ๋อเมืองน่านพี่น้องเมืองน่าน เมืองน่านเด้อพี่น้องเด้อจังหวัดน่านเลย จัดเต็มอาทิตย์หนักจักหน่อยครับแห้งจักหน่อยเนาะอยู่น่านในช่วงตี 2เด้อพี่น้องครับ แถวๆปากเซครับเลยขึ้นอัตตปือขึ้นมาเลยปากเซขึ้นไปนี่ไปตกทางพุ่นครับอัตตปือที่เริ่มจางๆแล้วเนาะพี่น้องเนาะพี่โลกก็นิดนึงเนาะภาคใต้บาวบางบ่มีหยังครับพี่น้องภาคกลางก็ บ่มีหยังครับในช่วงตี 2ครับตี 2มาหาตี 3ครับ ตี 2มาหาตี 3ในยูนานยังมีคือเก่าครับอัตตปือก็มีคือเก่าอยู่แถวๆปากเซครับตี 5มันโล่งเนาะพี่น้องในขณะที่มันโล่งผมก็ขออนุญาตผ่านไปอย่างเร็วๆเลยเนาะในช่วง6โมงภาคเหนือบ่มีหยังพี่น้องครับ7โมงเช้า บ่มีหยัง8โมงเช้าอีสานเฮาก็บ่มีครับพี่น้องครับเริ่มเข้ามาทางภาคกลางครับแถวกรุงเทพในช่วงเที่ยงมื้ออื่นนะพี่น้องครับพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครระยองจันทบุรีนะครับ นี่ ครับเริ่มเข้ามาแล้วครับส่วนพี่น้องทางใต้ครับก็เงียบๆเนาะพี่น้องเนาะเป็นเงียบๆเนาะส่วนเริ่มที่ลมซักก็เริ่มที่มีเมฆคลุมแล้วครับภาคเหนือก็คลุมนิดหน่อยเนาะบ่ถึงขนาดสิตกหนักขนาดนั้นแต่ครึ้มเบิดมื้อแน่นอนครับ เที่ยงไปหาบ่ายโมงไปหาบ่าย 2เข้ามาทางอุ้มผางครับ ทองผาภูมิครับทางนครสวรรค์ครับ ผ่านมาเร็วเติบเด้อพี่น้องครับจากบ่าย 2บ่าย 3นี่เร็วดูน่าสิลมแห้งนี่พี่น้องระวังกันหน่อยเด้อพระนครศรีอยุธยานครสวรรค์ครับแถวๆนี้ครับส่วนทางภาคเหนือ ก็บ่ปานใดครับยังมีนิดหน่อยแต่ว่าเนื่องจากลมมันแรงมันอาจสิเฮ็ดให้อันตรายอยู่เด้อพี่น้องเด้อลักษณะของลมมันไปแรงเบิ่งจากการเคลื่อนที่ของเมฆนั่นแหละครับ มันเคลื่อนที่เร็วครับข้ามจังหวัดภายในชั่วโมงเดียวจังซี่ครับพี่น้องครับสังเกตบ่นั่น6โมงครับเห็นบ่แถวนครสวรรค์วิเชียรบุรีนะครับแดงแจ๋เลยอันนี้ตกแห้งแน่นอนครับ พระนครศรีอยุธยาจัดเต็มพี่น้องครับแถวขอนแก่น จังเขาเรียกว่าเหนือแล้วก็อีสานนะครับก็ประปรายเด้อพี่น้องมันคลุมพื้นที่เต็มก็จริงแต่มันบ่แห้งครับเห็นบ่นี่ขอนแก่นผมอยู่นี่เนาะ ขออนุญาตปักหมุดไว้เดี๋ยวสิหลงสนครับพี่น้อง ผมปักหมุดขอนแก่นผมไว้นะครับใต้ขอนแก่นลงมาก็สิเป็นแถวเทิงสุรินทร์เนี่ย ก็สิมีนิดหน่อยครับแต่นครสวรรค์ นะครับวิเชียรบุรีนี่จัดเต็มพระนครศรีอยุธยาในช่วง5โมงแลงมื้ออื่นนะพี่น้อง6โมงแลงวันเสาร์ครับทุ่มนึงครับ เร็วเด้พี่น้องสังเกตการเคลื่อนที่บ่เร็วครับเร็วนั่นแสดงว่ามี ลมมันแห้งครับพี่น้องครับอาจสิฝนตกแห้งใน <coughs> แถวโคราชทุ่มไปหา2ทุ่มเลยพี่น้องครับเลยก็โดนครับขอนแก่นนี่ยังเหมือนจะเข้าแน่บ่เข้าแน่ครับ พู้นนะครับแป๊บเดียวครับพี่น้อง3ทุ่มไหลไปไสครับไหลไปทาง เพื่อนบ้านเฮาครับพี่น้องไทยลาวเฮาท่าแขกทางบ้านท่าทางหนองคายทางหยังเนี่ยครับเทิงมุกดาหารขึ้นมานี่ครับพี่น้องครับปากเซครับอันตรงนี้เขาก็รับเต็มอยู่แล้วเนาะทางใต้ลืมเบิ่งพี่น้องครับโล่ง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 ทางใต้โล่งครับพี่น้องครับ เหนืออีสานรับเต็มครับพี่น้องครับในช่วง4ทุ่ม5ทุ่มมื้ออื่น นะครับ5ทุ่มมื้ออื่นเปิดออกไปแล้วครับจาก เชียงรายก็มีเนาะแถวๆนี้ก็มีนะครับทางอุดรเปิดออกไปทาง พู้นนะครับหนองคายไปทางพี่น้องไทยลาวเฮาในช่วงตี 2ครับ เอาเบิ่งไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเบิ่งไว้ประมาณฮอดเที่ยงคืนมื้ออื่นอ้อต้องฮอดเช้าสิพี่น้อง ต้องฮอดเช้าของวัน เอาฮอดเที่ยงคืนแล้วกันเพราะว่ามื้ออื่นจั่งใดก็สิได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วเนาะเอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะเบิ่งภาพรวมแล้วผู้ใดอยากรู้ว่าในช่วงใดนะครับที่มีเมฆผ่านของเจ้าของมีโอกาสเกิดฝนตกส่วนมากจะเป็นสีแบบนี้เด้อพี่น้องสีแดงนะครับสีเหลืองเข้มนะครับสี เหลืองๆนะครับถ้าเขียวๆยังบ่ปานใดเนาะยังเป็นเรื่องของ เมฆคลุมแต่ว่าถ้าเหลืองเข้มไปหาแดงเนี่ยก็คือตกแฮงพี่น้องครับส่วนลมก็อีกกรณีหนึ่งเด้อพี่น้องครับส่วนลมก็เบิ่งจากลักษณะของเคลื่อนที่ของเมฆเนาะอันนี้เบิ่งรวมๆแล้วกันพี่น้องครับเบิ่งยาวๆโดยที่บ่หยุดเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตได้ครับ <coughs> เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองของมื้อนี้คุมพื้นที่เต็มเลยครับพี่น้องครับเห็นว่าลักษณะของการเคลื่อนที่ของเมฆนะครับมันแห้งและเร็วมากนะครับพี่น้องครับ สังเกตป่ะครับมันแห้งและเร็วนั่นหมายถึงว่าลมนะครับลมกรรโชกแน่นอนครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม นะครับ5 ทุ่มก็จะไปขอนอยู่ทาง อัตตปือทางเวียงจันทน์ใต้เวียงจันทน์นะครับพี่น้องครับสีแดงนี่คือตกแห้งนะทางพี่น้องไทยลาวครับช่วงตี 5เนาะทางพี่เนาะ นี่ครับถ้าเป็นโซนภาคใต้ส่วนมากที่บ่ค่อยเข้าพี่น้องมาแล้วก็มาหยุดอยู่ที่ทะเลนะครับเข้าฝั่งพม่าเป็นส่วนใหญ่เนาะ ในเที่ยงฮอดเที่ยงมื้ออื่นนี่พี่น้อง เที่ยงมื้ออื่นของวันเสาร์นะครับบ่าย 3นะครับเริ่มบ่าย 3ถึง4 โมงนี่สิเข้าทางนครสวรรค์ทางพิโลกนครราชสีมาเข้าขอนแก่นประมาณทุ่มหนึ่งนะพี่น้องครับแล้วเลยไปทางอุดร2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับพี่น้องครับไปฮอดพี่น้อง ไทยลาวเฮาทางเวียงจันทน์นะครับในช่วงเที่ยง5 ทุ่มเที่ยงคืนเนาะอ่ะเอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับผู้ใดอยากเบิ่งว่าของเจ้าของโซนใดก็ ลองกลับ วิดีโอค่อยๆย้อนกลับมาเบิ่งครับว่าอยู่ในโซนไหนที่มีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่ของเจ้าของครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ